เงินก้อนแรกให้แม่กำลังใจสำคัญเอ๋มิรา เอ๋มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์จากเมียหลวงสุดช้ำขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเล่น เอ็ม วี เพลงดนไป่ของนักร้องสาวนิวเตยงานนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยคว้าตัวเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในค่ายไหทองคำเรคคอร์ดและล่าสุดก็ได้โพสต์ภาพเงินก้อนแรกที่หนูทำงานได้ให้ตากับยายและแม่นะที่ผ่านมาหนูขอโทษที่ทำให้ผิดหวังตั้งตัวไม่ได้สักทีขอโทษที่ทำให้คนอื่นมาว่าให้ครอบครัวเราได้ต่อไปนี้หนูจะตั้งใจทำงานหาเงินจะไม่ให้ครอบครัวลำบากอีกใครจะว่ายังไงก็ช่างหนูจะทำงานเพื่อลูกเพื่อครอบครัวของเรา ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาร้องไห้กับหนูมากี่ทีแล้วพอแล้วนะไม่ต้องร้องไห้กับหนูอีกแล้วหนูอยากเห็นครอบครัวของเรายิ้มหนูรักพ่อกับแม่นะดวงใจของลูกซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ อย่างเช่นสามีคุณเอ๋หล่อมากค่ะขอให้รักและเข้าใจกันไปตลอดสู้ๆจ้าพี่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะสู้ๆนะคะคุณเอ๋เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สู้ๆน้องเอ๋รู้ว่าเหนื่อยมากเจอมาเยอะมากร้องไห้มาเยอะมากต่อไปนี้จะต้องดีกว่าเดิม support จากนี้ไป คู่สร้างคู่สมขอให้รักกันนานๆนะขอให้เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเก่าคนเลวสองคน อย่าไปสนใจมีแฟนหล่อกว่าเก่าคงเป็นคู่กันถึงได้เลิกกับบักหน้าด้าน เราเชื่อเธอมาตลอดมิราเราเชื่อเธอทุกคำพูดและทุกการกระทำครั้งนี้สิ่งที่เธอต้องการจะทำก็ยังเชื่อว่าเธอต้องทำได้